สวัสดี FC นะคะ ตอนนี้ส้มๆเกิดลูกแล้วเนาะ มีทั้งหมด 4 ตัวนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกเนาะ กินนมแล้วก็นอนหลับกันละ เด็กๆปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ ได้สีดำ 2 ตัวเนาะ สีดำล้วนตัวหนึ่ง แล้วสีดำออกส้มๆตัวหนึ่ง แล้วสีส้มที่เหมือนส้มๆตัวหนึ่ง แล้วออกสีส้มหม่นๆตัวหนึ่ง ตอนนี้แม่คงเพลียเนาะ ส้มๆคงเพลีย ก็เลยหมอแมน เลยหลับไปเลยเนาะ กินนมนะเนาะ กินนม นอนหลับกันละ เอาใส่ตะกร้านี่นะคะ เอาใส่ตะกร้านี่เนาะ เพราะว่าเด็กๆเดินเนาะ กว่าจะตกเตียงก็เลยเอาตะกร้าใส่ตะกร้าหนึ่งยี่เอา เด็กๆจะได้ปลอดภัยนะคะ เด็กๆเนาะ เป็นห่วงเด็กๆเนาะ เดี๋ยวจะตกเตียงกัน นี่ดิ้น เด็กๆ อ๋อ ลูก นี่นะจี้ นะ แม่ส้มส้มเลียลูกแล้วเนาะ นั่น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  เลียลูกละ โอ้ย ส้มส้มเป็นแม่ที่ดีนะคะ ฮักลูกดูแลลูกเนาะ ดีนะคะ เกิดง่ายเนาะ เกิดมาถึงห่างเกินเกิ่งชั่วโมงเลย ก็เกิด พึบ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 กันเลยเนาะ สร้างห่างประมาณเนี้ยบ่เกินครึ่งชั่วโมงเนาะ ตัวที่ 1ก็ห่างกันประมาณ ตัว 1 ตัว 2ก็ห่างกันครึ่งชั่วโมง ตัว 2 ตัว 3ก็ประมาณเนี้ยค่ะ มาครึ่งชั่วโมง นี่ ฮักลูกดูแลลูกนะคะ แหมน้อยบ้านนี้จะบันเทิงละ เพิ่มสมาชิกอีกสี่ตั๋ว เดี๋ยวสัก 2 เดือน 3 เดือนจะเอาส้มๆ ไปทำหมันนะคะ ฮักลูก ฮักลูก เนาะ หนูนอนพักผ่อนนะลูก หนูนอนเนาะ โอเคนะคะ สวัสดี FC นะคะ